ผมโรเบิร์ตนะครับ ผมต้องเฉิดฉายแล้ว
ดีมาก
แฟนคลับเขารอดูผมอยู่
ได้ข่าวว่าตอนนี้มีเรื่องอะไรรณรงค์ด้วยโครงการอะไรฮะ
โครงการสตูดิโอสีขาวครับ
สตูดิโอสีขาวคือปล่อยยาเสพติด
ครับ
แล้วฉี่
ฉี่สีม่วงฮะ
ไอ้นี่สายเปย์เราสายไหน
โถสายควันสายควันมั้ง
โรเบิร์ตดอกมะดันหรือที่หลายคนรู้จักในชื่อโรเบิร์ตสายควันนับว่าเป็นตลกสุดฮอตในตอนนี้เลยก็ว่าได้เพราะด้วยมุกตลกเฉพาะตัวที่เกี่ยวกับยาเสพติดบวกกับรูปร่างหน้าตาที่ทำให้คนดูเนี่ยเชื่อเลยทำให้พี่โรเบิร์ตกลายเป็นตลกขวัญใจวัยรุ่นและชาวโซเชียลไปทันทีค่ะ
พี่โรเบิร์ตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นาทีนี้นี่ใครไม่รู้จักโรเบิร์ตสายควันนี่เรียกว่าเชยมาก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือทุกคนเนี่ยเริ่มมารู้จัก หรือเริ่มเป็นที่รู้จักคือเนี่ยตอนนี้ดังมากๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือพี่โรเบิร์ตอยู่ในวงการตลกมานานมากแล้วนะ
โอ้ยนานนานครับ
ใช่ไหมคะ กี่ปีแล้วอะคะ
ประมาณเกือบ30 ปี เริ่มต้นก็มาจากคณะเล็กๆก่อน มาจากคณะเล็กๆก็ แล้วได้เจอพี่ดีบ่อย
อ่า
เวลาไปเล่นงานก็เจอพี่ดีบ่อย พี่ดีก็ชอบก็เลยชวนไปอยู่ด้วย จนยุคหลังพอพี่ดีหยุดทีมแล้วเราก็มาทำกันเอง
ค่ะ
ทำคณะกันเองก็มีกระรอกมีหน่อยผมงอก
อ่า
แล้วก็มีผม
ซึ่งช่วงชีวิตของพี่โรเบิร์ตก่อนที่จะมาเป็นโรเบิร์ตสายควันขวัญใจแฟนๆนั้นเคยหลงผิดยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดชนิดที่ว่าเล่นมาแล้วทุกอย่างจนชีวิตพังมาแล้วนะคะคุณผู้ชม
ตอนนั้นชีวิตแย่แย่ยังไงบ้างอะคะ
แย่ถึงขนาดนอนตามป้ายรถเมล์ก็มี
อืม
หน้าห้างสรรพสินค้าก็มีจนครอบครัวก็ทนไม่ไหวก็เลิกลากันไปอะไรกันไป
ค่ะ ค่ะเรียกว่าตอนนั้นคือชีวิตพัง
พังเลย
พังเลยอยู่กับยาเสพติดมากี่ปีคะ
น่าจะประมาณ 4-5 ปี
โอ้ แล้วติดจนงอมแงมจนชีวิตเคยพังแล้วอยู่มานานขนาดนั้นอะไรที่ทำให้พี่โรเบิร์ตแบบฮึดว่าเฮ้ยเราต้องเลิกต้องพอ
อ๋อ หนึ่งก็คือ เรามีลูกด้วยลูกเป็นผู้หญิงด้วย
ค่ะ อืม
ลูกก็เริ่มโตด้วยแล้ว ร่างกายเราก็ไม่ไหวแล้วพอเสพไปมากๆแล้ว ร่างกายเราก็ไม่ไหว
อืม
ถ้าเสพต่อไปก็คิดว่าตายแน่
อืม
เลิกดีกว่าแล้วก็กลับมาทำงานคิดว่าเพื่อนๆในวงการก็คงยังให้โอกาสเราอยู่
ยาเสพติดอย่าไปติดมันเลย
ใช่ใช่ใช่
ซื้อสดดีกว่า
ใช่ซื้อสดแล้วมันจะง่ายกว่าจะบ้านะไม่ใช่อย่างนั้น
คืออย่าไปยุ่งเกี่ยวมันเป็นสิ่งไม่ดี
ใช่ใช่ใช่
ว่าอย่างนั้น กลับมามีชื่ออีกครั้งกลับมามีชีวิตอีกครั้งกับคณะใหม่พี่บอลเชิญยิ้มแล้วพี่เบิร์ตรู้ไหมว่าแบบทุกวันนี้มีคนรู้จักพี่โรเบิร์ตเยอะมาก
ก็เมื่อก่อนไม่ค่อยรู้ตอนนี้ชักเริ่มรู้
ชักจะเริ่มรู้แล้ว
หลังจากสมัยก่อนไม่เคยมีใครขอถ่ายรูปนะ
อ่า
โอ้ยเดี๋ยวนี้เยอะมาก
รู้สึกยังไงเวลามีคนมาแบบมาขอถ่ายรูปอย่างนี้
ก็อยากให้ <laughs> มีคนที่ทรงดีๆเข้ามามั่ง คนมาขอถ่ายแต่ละคนนี่มาโอ้ยพี่ผมชอบพี่มากอะไรประมาณนี้
อ๋อแบบเอ๊ะเนี่ยแบบไอดอลผมเลยอย่างงี้เหรอ
ประมาณนี้เลยใช่ใช่
แล้วเขาก็แซวด้วยนะว่าพี่โรเบิร์ตนี่มาดังเอาตอนปลาย
ใช่มาดังตอนใกล้ตายหรือเปล่า <laughs> เราไม่ได้หวังถึงขนาดจะดังจะอะไรแต่ถ้าเป็นประโยชน์แล้วทำให้ใครมีความสุขทำให้คนดูมีความบันเทิงได้เราก็จะมีความสุขไปด้วยขอบคุณครับขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกท่านที่ให้โอกาสผมแล้วก็ให้ผมได้มีงานทำแล้วก็ขอบคุณรายการทุกรายการที่ให้ผมได้ไปออกได้ไปร่วมงานสัญญาว่า จะดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็จะทำตัวให้เป็นประโยชน์กับสังคมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โรเบิร์ตอีกครั้งที่แบบสละเวลามาเม้าท์มอยกับบาเล่นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ตั้งแต่ออกรายการนี้ต้องบอกเลยว่ามีแต่คนทักพี่เหมือนกัน
นี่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  ค่ะ อ๋อเขาทักว่าอะไรคะ
อ๋อ 200ยังไม่คืนเลย
อันนี้ไม่ได้ทักเลยค่ะทวงหนี้เขาทวงแล้วค่ะ
แล้วอ๋อเหรอเหรอเหรอ นึกว่าคนจำได้โอ้ยเรียก้แฟรี่แฟรี่อุ้ยจำได้แน่เลย
โอ ทำแน่เลย
200ยังไม่คืน
ที่ไหนได้เจ้าหนี้เลยแต่พี่โรเบิร์ตนี่นะเอาจริงนะมีแบบว่าคลินิกเนี่ยนะคะเขาติดตามนะเขาอยากจะพาไปทำนู่นทำหน้าเขาบอกไม่ทำนะ
เออ เออ ทำไมอ่ะ
มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาหน้าต่างเขาแบบนี้มันคือแบบว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างนี้เลยโอ้โหด
อ๋อ เอออ่ะก็ติดตามผลงานพี่โรเบิร์ตนะคะแล้วก็ติดตามผลงานของเราสองคนด้วยนะคะ
ี ค่ะ ใช่ค่ะ